ทิศมงคลคนเกิดวันพฤหัสบดีตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 29 มิถุนายน 2568 จะเป็นทิศไหนบ้าง มาดูกันนะครับ ถ้าคุณกำลังต้องการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยว ย้ายที่อยู่ ย้ายภูมิลำเนา หรือบางคนนี่ย้ายที่ทำงานไปเลยก็มีนะครับ หรืออาจจะเป็นแค่การทำอะไรบางอย่างภายในบ้านของคุณเอง เพียงแต่ว่าคุณไม่รู้ว่าคุณควรจะทำที่จุดตรงไหนของบ้าน หรือทิศไหนของบ้านถึงจะส่งผลดี ถ้าเป็นการเดินทางแสดงว่ายังไม่มีเป้าหมายปลายทางที่ชัดเจน ก็เลยต้องการทิศที่เป็นมงคลสำหรับคุณในช่วงนี้ มาใช้เป็นไกด์ไลน์มากำหนดทิศทางที่ควรจะไป จะได้เป็นการเดินทางที่ดี มีความปลอดภัย และที่สำคัญที่สุดเป็นทิศมงคลที่สนับสนุน สิ่งที่คุณจะทำให้ยิ่งประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น มาดูกันนะครับ ทิศมงคลสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดี ทิศที่โดดเด่นมากๆ คือทิศเหนือครับ รองลงไปน่าจะเป็นทิศตะวันตก และก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะสามทิศนะครับ แต่เด่นมากๆ และก็แนะนำคือทิศเหนือนะทิศเหนือน่าจะดีที่สุด แล้วก็ช้อยรองลงไปนะครับ คือทิศตะวันตก กับทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศเหนือ ทิศตะวันตก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ลองไปใช้ดูฮะ ก็ขอให้โชคดีกันนะครับ